ไม่ต้องมาบอกหรอกว่าระหว่างสถาบันกับไอ้พรรคพวกนี้ที่มันหมิ่นเนี่ยจะเลือกใครมึงไม่มีสิทธิ์ไปเปรียบเทียบกับตรงนั้นเลยเทียบได้ไม่ได้กับฝุ่นใต้ละอองธุลีพระบาทของพระองค์เลยมึงไม่ได้มีประโยชน์ไม่มีคุณค่าและไม่ได้มาทำอะไรเพื่อประเทศชาติได้เท่ากับฝุ่นเล็กๆใต้เท้าของพระองค์เลย กูจะบอกให้ แล้วมึงเลวมากที่มึงมาปั่นเยาวชน ให้หมิ่นสถาบันให้เกลียดสถาบันโดยที่มึงเนี่ย ไม่เคยพูดความจริงเลยว่าสถาบันนั้นดูแลประเทศขนาดไหน ดูแลประชาชนโคตรพ่อโคตรแม่มึงมาเนี่ย ถ้าไม่มีสถาบันประเทศจะเป็นยังไง นี่คือสิ่งที่กูอยากบอกมึงนะไอ้พรรคนี้ ที่กูออกมาพูดเรื่องของมึงทุกวันเนี่ย เพราะอยากให้มึงสำนึกและใครก็ตามที่หลงผิดไปก็ควรจะคิดกันได้แล้ว ผมเลยไม่รู้สึกโอเคกับพฤติกรรมและแนวทางการ เข้ามา ขอบคุณครับพี่ฮันนี่ผมไม่โอเคกับแนวทางการเข้ามาแบบนี้ของไอ้พรรคนี้ รวมไปถึงพรรคอื่นด้วยนะฮะ ถ้าหากสถาบันกษัตริย์ คือเจ้าของบ้านนี้ที่เรียกว่าประเทศไทย แล้วมึงมาอาศัยอยู่ในบ้านของ พระองค์ แล้วมึงพยายามจะไปแย่งบ้านไปโกงบ้านและไปยึดบ้านของพระองค์และจะเอาพระองค์ออกจากบทบาทการเป็นเจ้าของบ้านแค่นี้ก็รู้แล้วว่ามึงอะเนรคุณ อกตัญญู ไม่รู้คุณแถมขี้โกงด้วย นี่คือสิ่งที่กูอยากบอกมึงนะ ดังนั้นวันนี้เราจะเริ่มเห็นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าไอ้พรรคนี้จะมีความผิดพลาดจะมีคดีจะมีสิ่งที่มึงหมกเม็ดไว้จะเผยตัวตนมาเรื่อยๆจนกว่าจะถึงวันเลือกตั้งที่จะทำให้คนไทยทั้งประเทศตาสว่าง นะครับ ดังนั้นครับ คนอกตัญญูไม่เคยเจริญ คนเนรคุณก็ไม่เคยเจริญ มีแต่ตกต่ำย่อยยับ มึงดูเขมรเป็นตัวอย่างไอ้ส้ม มึงดูเขมรชะตากรรมมึง เขมรที่ประเทศไทยชุบเลี้ยงมาให้การสนับสนุนช่วยเหลือเยอะแยะมากมาย โคตรพ่อโคตรแม่มันหนีอพยพเข้ามาประเทศไทยก็มีสถาบันของสถาบันกษัตริย์และพระราชินีของประเทศไทยนี่แหละให้การช่วยเหลือให้พื้นที่ในการพักอาศัยมึงแล้วมึงก็เนรคุณ แล้วมึงก็มาทำร้ายเจ้าของบ้านแล้วมึงก็คิดจะมายึดบ้านเขามึงคิดจะขับคนไทยออกจากพื้นที่ของประเทศไทยเพื่อมึงจะมายึดเขามึงนี่สันดานเดียวกันกับไอ้พรรคส้มเลย แล้วมึงดูครับเวรกรรมแม่งออกมายังไงเขมรเจริญไหมตกต่ำเขมรกำลังจะแย่งกันเองกำลังจะตีกันเองกำลังจะย่อยยับแล้วเวรกรรมเขมรนี่แหละจะเป็นตัวอย่างของไอ้พรรคนี้ให้มึงเห็นนะฮะ ว่าความอกตัญญูจะทำให้พวกมึงล่มสลายกันได้ขนาดไหน ขออภัยพวกพี่ทุกคนด้วยนะที่วันนี้ผมดุเดือดในตอนท้ายปกติผมจะต้องเฮฮาตอนท้าย แต่วันนี้พอพูดถึงพฤติกรรม กับสิ่งที่ไอ้พรรคนี้ทำ กูรับไม่ได้ แล้วยิ่งมายุ่งกับพ่อหลวง มายุ่งกับสถาบันที่กูเคารพรัก และท่านไม่เคยทอดทิ้งประชาชนอย่างพวกกู พวกกูก็ต้องออกมาปกป้องสถาบัน เพราะสิ่งที่กูทำนี้ถือเป็นเรื่องเล็กน้อยมากเมื่อเทียบกับสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ดูแลคนไทยทั้งประเทศในเวลาที่ผ่านมา สิ่งที่ผมทำนี้เล็กมาก ถ้าเทียบกับการทุ่มเทของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีต่อประเทศไทยและประชาชน ดังนั้นผมจะทำให้เต็มที่นะฮะ ดังนั้นใครก็ไม่ต้องมาบอกว่าผมโหนนู่นนี่นั่นกูไม่ได้มีผลประโยชน์ใดๆกูไม่ได้เล่นการเมืองกูไม่ได้อยู่พรรคใดกูไม่ได้มีขั้วใด กูไม่ได้โหนแต่กูเป็นประชาชนที่รักสถาบัน และกูก็เห็นแล้วว่าใครรักประชาชนอย่างพวกกูมากที่สุด คำตอบคือไม่ใช่พวกนักการเมืองอย่างพวกมึงแน่นอนที่รักประชาชนอย่างพวกกู ดังนั้น มึง จะไปแย่งชิงอะไรกันก็ไป จะไปแข่งเชิงการเมืองยังไงมึงก็ทำแต่มึงอย่ามาแตะต้องสถาบันที่กูเคารพที่เรียกว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ จำไว้ด้วยไอ้ส้วม นะครับ วันนี้ ยิ่งมาเห็นข่าวของไอ้พรรคนี้ที่แม่งออกว่ามีคดีนู้นคดีนี้แล้วผมก็ไปดูแม่งเอามีคดีอะไรในเวลาที่ผ่านมาเยอะแยะมากมาย ตอนนี้ มันจะเหลืออยู่แค่การหาเสียงที่สร้างวาทกรรมภาพหลอกลวง และ การหมกเม็ด คดีอื่นๆที่กำลังจะเกิดขึ้นของพรรคนี้แหละครับ พี่จะได้เห็น ธาตุแท้ของพรรคนี้มากขึ้นเรื่อยๆรวมไปถึงอีกพรรคหนึ่งนะฮะ ที่ผมนั้นก็ไม่โอเค ผมเป็นคนที่พูดสถานการณ์ของข่าวสารบ้านเมืองมาอย่างเงี้ย ตั้งแต่ปีที่แล้ว จนถึงวันนี้จะสิ้นปี68แล้ว ผมติดตามทุกข่าวที่เกิดขึ้น ผมไล่เลียงทุกข่าวที่เกิดขึ้นจากรัฐบาลที่แล้วของพรรคหนึ่งที่เรียกว่าพรรคแดง เราเห็นทุกอย่างแล้วว่าพรรคนี้แม่งทำอะไรกับประเทศชาติ สงครามที่กำลังฆ่าล้างหรือว่าทำให้ทหารไทยเสียชีวิตเกิดจากการชักศึกเข้าบ้านของไอ้พวกนี้ ที่แม่งเป็นจุดเริ่มต้น คนไทยที่ยังคิดไม่ได้คนไทยทั้งที่ยังไม่รู้เลยว่า มึงกำลังถูกขายดินแดนไปจากใครบางคนจากพรรคบางพรรคแล้วมึงยังไปดีด้านหลับตาเชียร์มันอีกเนี่ย กูบอกได้เลยนะฮะว่ามึงก็ไม่ต่างอะไรกับคนเนรคุณนะฮะ ในหลวงร.9 ท่านยังตรัสอยู่นะครับว่า คนไทยต้องกล้าหาญพอที่จะไม่ยกมือไหว้คนเลว และคนไทย ต้องช่วยกันสนับสนุนคนดีให้ปกครองบ้านเมือง และช่วยกันยับยั้งคนไม่ดีไม่ให้มามีอำนาจในบ้านเมือง ท่านสอนเรามานานแล้ว แต่คนไทยปัจจุบันนี้ ล้วนยกมือไหว้คนเลว ยกมือไหว้เงินเทา ยอมอยู่ใต้ตีนนักการเมืองเลวๆสีเทา ยอมแบกไอ้พวกเลวๆเงินเทา กราบมันงอกงอกงอก แล้วก็ยังมาแบกไอ้พวกนี้เข้าไปมีอำนาจในบ้านในเมืองจนประเทศกูจะย่อยยับชิบหายกันแล้วจากผลที่เห็นตอนนี้ มันเกิดจากใคร มันเกิดจากคนไทยที่เราจะต้องมีจิตสำนึกเริ่มต้นในการรักประเทศชาติก่อน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คือจุดยืน ดังนั้นมึงอ่ะจะไปขยายอะไรก็ทำแต่คำว่าขยายต่อยอดมึงต้องมีฐานที่แข็งแรงของประเทศก่อน ฐานแข็งแรงของประเทศคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ต้องมีก่อน มึงถึงจะไปขยายผลสู่สิ่งอื่น ถ้ามึงอยากให้ต้นไม้เติบโตมึงต้องไปบำรุงที่ราก ไม่ใช่มึงจะไปคิดรดน้ำที่ใบ มึงต้องมาลดน้ำใส่ปุ๋ยที่รากให้มันรากแข็งแรงให้รากมันหยั่งลึกลงไปในพื้นดิน มึงถึงจะทำให้ต้นไม้นี้เติบโตและสูงใหญ่กว่าเดิมได้ ต้นไม้ที่เติบโตสูงใหญ่ไม่เคยมีต้นไม้ต้นไหนที่มึงเอารากลอยขึ้นฟ้า มึงถอนรากขึ้นลอยบนขึ้นในอากาศแล้วมึงจะเติบโตไม่ใช่การถอนต้นไม้ออกจากดินนั่นหมายถึงมึงลื้อรากออกมา มันคือวันสุดท้ายของต้นนั้น ต้นไม้นั้นเท่ากับต้นไม้ตายแล้ว มึงไม่สามารถต่อยอดได้แล้ว วันนี้ รากของประเทศคืออะไร ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ คนไทยจะเลือกใครก็ได้เอาเลย แต่ต้องไม่เลือกพรรคที่แม่งจะทำลายจุดยืนของประเทศ3อย่างนี้ มึงจะเพ้อฝันอะไรเอาเลย แต่มึงไม่ควรหลุดโลกจนเกินไปจนละเลย3สถาบันหลักนี้ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะพูดนะครับในวันจันทร์วันนี้ เพราะว่ามันจะปลายปีแล้ว แล้วผมก็ไปเห็นไอ้พวกที่แม่ง แบกพรรคการเมืองแบกนักการเมืองหลับหูหลับตาเชียร์ โดยไม่ดูเลยความเป็นจริงพฤติกรรมของไอ้พวกนี้ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมของพรรคเจ้าของพรรคหรือแคนดิเดตที่มา มันเคยทำอะไรกับประเทศชาติไว้บ้างมึงไม่เคยจำกันเลยไง สติเราต้องมาเลยนะฮะคนไทยผมบอกได้เลย การหาเสียงการสร้างวาทกรรมการขายฝันแม่งใครก็ทำได้ แต่พฤติกรรมที่ทำจริงมึงเคยเห็นไอ้พวกนี้ทำจริงไหมเล่านั่นคือของจริง เอาความจริงดิ อย่าเพ้อฝัน อย่าไปเชื่อคำหลอกลวง ประเทศชาติคือของจริง ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คือของจริง นักการเมือง คือภาพลวงตาพี่ และเราโดนหลอกโดนลวงตาแบบนี้มากี่ยุคกี่สมัยแล้ว พี่ก็ดูเอาพรรคไหนทำอะไรไว้บ้างพี่ก็ดูเอาจากความจริง อย่าไปบอกว่าที่ผ่านมาโละไปแล้วเริ่มใหม่เลือกตั้งใหม่ก็เริ่มใหม่เลือกตั้งใหม่ก็เริ่มใหม่ไอ้พวกนักการเมืองพวกนี้มันเลยไม่กลัวประชาชนไง เพราะประชาชนเนี่ยหลอกง่ายลืมง่ายใจดีลืมง่ายให้อภัยเร็ว สุดท้ายแม่งทำเร็วอะไรก็ได้ เดี๋ยวพอเลือกตั้งใหม่คนไทยก็ลืมและคนไทยก็เอาแค่รับเงินเลือกตั้งกากบาทนี่แหละสติปัญญาคนไทยมีแค่นี้คนไทยมีความรับผิดชอบแค่นี้คิดได้แค่นี้นักการเมืองแม่งก็เลวขึ้นเรื่อยๆไง แค่นี้แหละ เหนื่อยเลย ขอโทษด้วยนะครับที่เครียด อารมณ์นี้ไม่สามารถคาดเดาได้พี่จู่มันก็มานะฮะเพราะว่า พอไปพูดแล้วแตะต้องในส่วนของสถาบันอะไรอย่างเงี้ย ผมก็รับไม่ไหวเหมือนกัน